เฮ้ย ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆคุณม้า โอเคครับสวัสดีครับทุกคน เห็นก็บอกว่าเมืองกิฟเฟเนียเข้าแล้วครับผมก็เลยมาคืนนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest นะผม jam warp เข้ามาอยู่ๆ warp ก็เปิดเฉยคือมันต้องทำ quest ได้ถึงจะเข้ามาในนี้ได้นะ ก็คือที่มาคือ warp มันอยู่ตรง มาเมืองกิฟใช่ไหมฮะ ข้างล่างน้ำพุอ่ะ แบบข้างล่างมันจะมีน้ำพุที่มันใกล้ๆคาฟ้า ตรงนั้นเลยอ่ะเดินลงมาจากคาฟ้ามันจะมี warp ขึ้นมาเลยครับผมคือคนทำ quest อ่ะ มันจะเปิด warp ได้ถ้าเกิดไม่ทำก็จะเปิด warp ไม่ได้นะ ทำนั้นสามารถเปิด warp ให้เพื่อนๆเข้ามาได้ ผมก็เลยแจมเข้ามาครับผม นี่เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู ใจเย็นใจเย็น นี่คือ monster ที่อยู่ในกิฟเฟนเนียนะ โอ้ยโบไปแบทแบทไปแบทไป เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่อะฮะ เอาเรื่องอยู่นะตัวนั้นน่ะ <laughs> มาครับรีวิวทีละตัวเลยเข้ามาเข้ามา แบทโชว์โบไปโอ้โหมาครับ นี่เป็นไงไม่รู้ skill อะไรไม่โดนอ๋อผมใส่เสื้อนี้อยู่นะ เสื้อแม่มดครับผมน่าจะเป็นโซสไตล์ มาเข้ามาครับผมเข้ามาครับผมตีทีละพันนี่ยังไงเนี่ย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย โอเคครับมาครับผม แบดไปแบดไปมึนแล้วมึนแล้วโบไปดิโบไปดิ จะรอดไหมเนี่ยเรา ได้อยู่ ไปฮะค่อยๆไปครับผม โหดอยู่นะที่เนี่ย เฮ้ยหมาดำไม่เอาครับ หมาดำเราเจอบ่อยแล้วที่การ์ดอ่ะ <laughs> โบไปโบโอ้โหโบมิดโบมิดอย่างเดียวเลย นี่ไงมือทีโบใหญ่ใส่ใหญ่มือที อ๋อ เมื่อกี้โบตัวนี้ไปได้เครื่องดนตรีมาครับผม แต่เก็บเข้าคาฟ้าไปแล้ว โอ้ตัวนี้ drop เกมเยอะเนี่ยเมื่อกี้ได้เกมสีแดงอันนี้ได้เกมสีฟ้า อุ้ยอุ้ยเกือบเข้า warp ไปไหนเนี่ย <laughs> warp ออกไม่เอานะเพิ่งมาเดี๋ยวก่อนเข้ายากนะเนี่ย <laughs> โอ้โห แคเวลอุ้ย ดาบดำดาบดำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาเนึงมาเนึง เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน เข้ามา อีหนูเข้ามาอีหนู อุ้ยโหเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ดีนะมันติดมือเนี่ยไม่งั้นผมอุ้ย ใจเย็นๆหนู โอ้โหตีไม่โดนเลยว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว ผมไม่ไหวว่ะ เอ้ยเอ้ยเข้าไปทีมึนหน่อยมึนให้หน่อย อยากจะไปเอาตัวนู้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บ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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โห มาตัวหน่อยตัวหน่อย โหโบว่าว่ะโบว่าว่ะโบ <laughs> เขินเขิน โอ้ยพอพอพอ ไม่สู้แล้ว <laughs> ไม่ไหวว่ะ โอ้โหถ้าเวลสูงๆนี่น่าจะไหวอยู่นะผมอ่ะ ยอมไปก่อนตอนนี้ยอมไปก่อน นี่อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อ้าวบ้ายเฉย เอายาเขียวมาอยู่เอายาเขียวมา เฮ้ยโอ้โหนี่ drop เกมครบเลยเนี่ยสามสีนี่ drop ครบหมดเลยนะ ตัวนางฟ้าเมื่อกี้ กีบูดาบดำไป ไว้นี่ ปั๊มไปเกือบหมื่น <laughs> โอ้โห วอลลี่ยังได้อยู่ครับผม โบกันมาอุ้ยตุ๊กตาตก มาครับแก๊งเดวิชิ ยังไง อันนี้ได้อยู่ผมตีเข้าอยู่ เฮ้ยอยากลุยดาบดำอ่ะแต่ผมแบบผมตีมันไม่โดนเลยอ่ะผมเซ็งมากเฮ้ยน้ำผึ้งตก นี้วางนี้ก่อน มาเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย อ๋อโอ้ตกใจใครยิง <laughs> งง มอนตายหมดแล้ว โหได้อยู่ครับวอลลี่ได้อยู่ อยากลุยดาบดำมาแต่แบบ status ไม่ถึงจริงๆตีไม่โดน โหดูเด drop สองสีเลยอะสีเหลืองก็ drop นะเมื่อกี้ตีมาได้สีเหลือง อีกสักตั้งไหมล่ะเราอะอะ ไหนเข้ามาหน่อยดิเข้ามาเจอหน่อยดิ เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย เดี๋ยว คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โอ้ยโอ้โหมันเดือดจริงๆมันเดือดจริงๆมันตีเราเดือดจริงๆ โอ้ยโอ้ย โดนหน่อยโดนหน่อย แมกนัมเบดหรืออะไร เดี๋ยว โดนหน่อยโดนหน่อย เดี๋ยวอัปเดตเลยเดี๋ยวอัปเดตเลย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอ้โหตีไป20ทีเข้าไปทีนึง ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม สู้เขาลูกสู้เขา ไหน สู้เขา ไว้วิ่งเหลือ60แล้วเดี๋ยว โอ้โหครับอนาถมากครับผมบอกเลย ผมบอกเลย <laughs> นี่มาเสียเงินให้ผู้ชมดู โอเคโอเค ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว <laughs> ผมยอมแล้ว ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราโหดๆกันนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คุณดาบดำ <laughs> คุ้มไหมเนี่ยฮะเสียไปเนี่ย ไว้เหลือ50 <laughs> อย่าทำตามนะผมอย่าทำตามจริงๆใช้ไม่ได้เลย อ้าวสวยละสวยละ ไหวหมดไหวหมดวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอ้โหดูดิดูมอนดิดูมอนดิโอ้โหอย่างเยอะอะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นี่ผมได้เมื่อกี้ผมได้นี่มาด้วยนะ นี่ไวโอลินตีตัวเมื่อกี้ได้มา เดี๋ยวค่อยไปส่องเดี๋ยวค่อยไปส่อง เอาส่องเลยแล้วกันอยากรู้เหมือนกันนะ มาหนึ่งมาหนึ่ง หนัก92ว่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ95เลยอะ ส่องได้ไหมอะ ไม่ได้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ86แล้ว ส่องให้ดูส่องให้ดูได้อะไรตึ๊บตึ๊บ ด่วนอุ้ยอะไรอ่ะโห กีตาร์ไฟฟ้าเหรอ <laughs> เบสกีตาร์ได้รับ SP 3%เมื่อกำจัดศัตรูอ๋อปุ๊บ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 เออโอ้โห คือจะเอาใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮะยกสามแม่เราอะ อะไรกดอุ๊ยอะไรอะ อะไรอะ ดาบดำมันเลือดเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงแป๊บนึงดาบดำเหรอ เฮ้ยเลือดมัน30,000ว่ะเมื่อกี้เราแบนไปเท่าไหร่แล้วอะ <laughs> เพิ่งเอาของจากคาฟ้ามาเดี๋ยวก่อน นะแล้วเราอะ ตียังไงให้เข้าดีอะเซ็งว่ะตีไม่เข้าเลยอะ เดี๋ยวหนัก94โอ้โห พอพอพอ <laughs> สู้ไปได้เสียจริงเลยโอ้ ตัวเนี้ยได้อยู่ได้อยู่เราตัวกระเปียก เลยเกมตกครับผม ของดีก็ที่ผมศึกษาก่อนเข้ามาก็มี ตัวที่มันเป็นแบบปีศาจเนี่ยตัวเนี้ย กับตัวผู้ชายผู้หญิงอันนี้ไม่ได้ดอกเขา โอ้ย เออโห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หนักหน่วงว่ะหนักหน่วงว่ะ ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้ผมกด ผมก็ว่าทำไมผมตีเบาๆยาแอดเมื่อกี้ไง ดาบดาบผมติดพิษเลย ผมก็ว่าทำไมผมโบ400เดี๋ยวก่อน ลืมดู damage เลย เวลาตก อีรูเล็กตก กดยาแอดเมื่อกี้ที่ได้ดอกมาครับผมอาวุธมันติดธาตุพิษ ผมก็งงเลยผมแบดตั้งนานไม่ตาย โอ้โง่เลยเนี่ยโง่เลยเนี่ย <laughs> เข้ามาเข้ามาเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เราอ่ะฮะ โวลี่ได้อยู่ครับผม ไงอะไรฮะโซหรือเปล่าโซมิดไปดิผมใส่แม่มดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายไหมตายไหม อันนี้เป็นการรีวิวอย่าทำตามผมนะผมแบบว่าสิ้นเปลืองมากบอกเลย <laughs> เวลสูงๆแล้วค่อยเข้ามาแล้วกันนะ คือตอนแรกมันยังไม่เข้านี่เนี่ยโอ้โหชายหญิงเลยชายหญิงเฮ้ยดาบที่คุ้นเคย เดี๋ยว ก่อน ดาบที่คุ้นเคยกิฟเฟ่ชั้น2ตัวนี้ เกิดมาไม่เคยถึงเห็นหน้าเห็นตากันมองมาอาชูตลอดทุก15 นาที <laughs> แบบว่าล่ากันแบบข้ามวันข้ามคืนเลยนะผมเห็นอยู่ ผมแบบไปล่าแม่มดไง ที่นี่ก็มีนะตัวเนี้ย คราวนี้แหละคือทางของเราแล้วเข้ามาหนูโอ้โหวิ่ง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  ได้ไหมอุ้ยตีเข้าอยู่ตีเข้าอยู่แบทแบทไปแบทไปแบทไป ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวได้อยู่ อย่าตีธรรมดาลูกโบไปทีเขินเลยอุ้ยโอ้โหดอกแรกครับผม ขายได้เท่าไหร่เนี่ย เก็บก่อนแล้วกัน โอ้โหอยู่กิฟ ชั้นสองมาตีแม่มดไม่เคยจะได้ค่า มาที่นี่ได้ค่าเลยครับผม เข้ามาหนูเข้ามา ลูกน้องเหรอจ๊ะ โบไปโบไป ไว้หมดไปเป็นจะ500แล้วเดี๋ยวก่อน อย่ามาทำตามนะฮะหนูหนู <laughs> เป็นการรีวิวจริงๆครับผม เรียกได้ว่าเอาเงินมาผ่านรีวิวให้ดู ถ้าจะมาจริงๆก็ต้องเวลสูงๆนะผมน่าจะรัก90เนี่ยเยี่ยมเลยอ่ะมาเนี่ย ผมเวลแค่ผมเวล75เองนะตัวเนี้ยนายผมอ่ะ ยังแบบกิ๊กก๊อกอยู่เลยอ่ะแต่ก็ กระเสือกกระสนมารีวิวให้ดูนะเอ้ย โอ้โหคู่ปรับอ่ะคู่ปรับอ่ะเอาไหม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  เฮ้ <laughs> โดนสักทีก็ไม่ได้ เศร้าเศร้า ขาไม่ได้ <laughs> มาดำไม่เอามาดำไม่เอา โอ้มาดำเยอะเหมือนกันนะแบบเนี้ยมาละโอ้โห3ตัวดูดิ มาล่าได้เลยนะเนี่ยชิวๆเลยอ่ะ นี่โดน skill เสกเข้าไปเห็นไหม เปลี่ยนเลยหน้าเปลี่ยนเป็นแบบหน้าออกเลยเห็นไหม <laughs> เออไม่รู้ว่าตัวนางฟ้าตัวเล็กเสกหรือว่าตัวโวลี่เสก เดี๋ยวลากก่อนลากก่อน ได้ไหมที่นี่ลากได้ไหม ไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มืดว่ะมืดว่ะวิ่งก่อนดีกว่า ไม่เสียไม่คุ้ม เหมือนวิ่งมาที่เดิมหน่อยก่อนเอาทีละตัวทีละตัว ถ้าเวลเยอะนี่ผมวิ่งเข้าไปโบใส่อะ เพิ่งปั้นไหนไง ไม่ค่อยเท่าไหร่ เป็นไงเป็นไง เอาไว้เหลือ50อีกแล้ว เป็นไงเสียเยอะจริงๆจริงๆเสียเยอะที่ดาบดำนี่เองนะฮะที่ผมไปฝืนนี่เอง <laughs> ไม่เสียที่ตัวอะไรเลย โอ้ย โบไปโบไปดิ เดี๋ยวหนูเดี๋ยว โอ้ย แบดไหมแบดไหมแบดแบดมึนไปมึนไป โอ้โห เป็นไง จบคลิปนี้คงจนกันมากบางทีอะ <laughs> มารีวิวให้ดูเฉยๆนะอย่าทำตามนะเนี่ย ไม่โอเคนะบอกเลย <laughs> เฮ้ยใครมาล่าดาบดำได้เลยนะดาบดำมันอยู่แล้ว ผมตีมิดตลอดเลยเซ็งเวลน้อยอยู่ โบมั่วซั่วหมดแล้วลูกน้องตายครับกากเกลื่อน เดี๋ยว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  ยิงจังเลยยิงจัง ไปดีกว่าฮะไปดีกว่าฮะ ใครที่ดูอยู่นี่มาได้นะ กิฟฟเนีย ตาม quest ก็ยาวอยู่เหมือนกันผม ดูในเว็บศึกษามา ใช้ของด้วยทำ quest แล้วเราก็ต้องเดินไปหลายๆเมืองอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ได้ของมากีตาร์ <laughs> จากแบบนี้นะจากแบบนี้ หรือว่าใครไม่อยากทำก็แจมวับมาได้นะครับผม เหมือนผมอ่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวจะไปทำเหมือนกันจบคลิปนี้เดี๋ยวจะไปทำก่อนน่าทำดีน่ามานี่น่ามา แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตคนจะมาเยอะหรือเปล่า น่าจะมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะผมเดาอ่ะแต่นี่มันเพิ่งเปิดไง มาได้เพราะอาชีพ alchemist เข้ามาไงครับผมก็เลยแบบมาได้อะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะเอาของก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ ไว้เหลือกล่องสุดท้ายแล้วหมดกล่องนี้ก็คงต้องจบการรีวิวอ่ะ <laughs> จบ หมดแล้ว นี่ไงเมื่อกี้กดอันนี้ไปดาบติดพิษเลย ทำ quest ยากไหมครับเหรอผมยังไม่ได้ทำเลยครับผม นี่เดี๋ยวผมแปะ quest ให้ตรงใน live chat นะเดี๋ยวก่อนนี่ เอานี้ไปปึ๊บ นี่ผมอ่านจากเว็บนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม อันนี้ผมแปะไปให้แล้วดู มาครับผม เนี่ยอันนี้ drop ลิงรูด้วยนะตัวเนี้ย เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ตีผมเนี่ยเอาเรื่องเลยเนี่ยมันเนี่ยสนุกเลยนะตีผมสนุกเลย ของใครเยอะครับผมของผมเหรอหรือของมอน โอ้ยดอกหลบ ม้าดำไม่เอา ดอก ดอกม่วงด้วยอะทำไมเอาเรื่องไหมล่ะเราอะฮะ <laughs> เศร้าจริงๆตีไม่โดน นี่เป็นการลากเทวดา มาโอ้สี่ตัวสี่ตัว ยังไงเรา เฮ้ยเฮ้ยใบว่ะใบว่ะ โหตีมันเลยนะตีมันเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่าลากไม่น่าลากเลยเราเดี๋ยวก่อน ทำซ่า <laughs> ใช่ครับของ quest ก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดเราเวลเยอะๆแล้วแบบไม่มีที่ลงอ่ะอย่าง ถ้าเกิดว่าเราแบบเบื่อแบบพวก Raydric หรือว่าเบื่อแบบพวกHigh Orc แบบ F2 หรือแบบแมกมาเนี่ยก็มาที่นี่นะเปลี่ยน feel บ้าง ผมว่าที่นี่น่าจะเหมาะกับพวกแบบ Knight แบบพวกโซโล่เดี่ยวแอด Blacksmith อะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเลยนะ Hunter อะไรอย่างเงี้ย Wizard ไม่น่าได้นะเพราะผมดูอ่ะมันไม่ส่วนใหญ่เวทหลักของ Wizard จะเป็น Storm Gust ใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่แพ้ Storm Gust เลยนะไม่แพ้ธาตุน้ำอ่ะ ผมดูอ่ะมันแพ้25หรือ50%ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมว่า Knight น่าจะมาโอเค ก็คุ้มนะถ้าเกิดทำได้อ่ะเดี๋ยวถ้าไม่อยากทำก็ต้องรอนั่งรอเขาเปิดวาร์ปอ่ะแล้วก็แจมเข้ามา <laughs> เป็นแบบแผนนิดนึง อะไรครับมิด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 ไงใส่เสื้อแม่มดอยู่ผมอ่ะ โบไปโบไปโบไป น้องโวเล่ผมสู้ได้อยู่การ์ดโวเล่นี่แพงเหมือนกันนะ อุ้ยดอกอีกแล้วมันดอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> นะครับผมเดี๋ยวเอาแก๊งเดวิชีก่อน เข้ามาครับผม โบไปโบไปโบไป ตีผม1,000อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน น้องโวเล่ เอาเมินเสร็จดิเสร็จดิเมินแล้วเสร็จดิ เวลา monster เมินนี่ตีเข้าแบบ แน่นอนเลยนะ 100% เลยนะแต่ถ้าไม่เมินนี่ก็มีมิดบ้างบางทีเขินๆ เอามิดเอา โบไปดิ อะไรเงี้ยดอกดังลังผึ้งด้วยน้องโวเล่ โอ้โหเดี๋ยว เป็นแก๊งสเตอร์ครับอยู่กันเป็นแก๊งสเตอร์เห็นไหมผมมานี่ไม่มีคนเลยนะเนี่ย แล้วคนที่ผมแจมว้าเข้ามาอยู่ไหนวิ่งก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตาย โอ้เดี๋ยว แล้วคนที่ผมแจมมาไปไหนแล้วหรือว่าตายหมดแล้วเนี่ย <laughs> ผมมานี่อันนี้ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วมันยัง ไม่เห็นมีคนที่ผมแจมวาวเขามาเลยนะ โอ้ย นี่กายก็แพงอยู่ตัวนี้ หลายตังค์อยู่นะอุ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ยเก็บช้าๆก็ได้ไม่มีคนมาแย่งครับที่นี่ เหมือนเล่นแบบเซิร์ฟคนเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวส่องทีหลังอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอ เก็บ โอ้โหนี่ มันเล้าหรือว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวก่อน เอามาละเอาไหมล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเลิก <laughs> โอ้ แบ๊ไปอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห ตีเป็นตกตีเป็นตก เดี๋ยวสอบพร้อมกันครับผม เดี๋ยวรอเกมหมักฝรั่งผมหมดกัน ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวก็จะจบคลิปเลยครับผมมารีวิวให้ดูเฉยๆว่าที่นี่เป็นไงบ้างโอ้คนไม่มีเลยนะเนี่ย ที่ผมแจมคนที่เขาเข้ามาก็หายไปแล้ว ไม่รู้ว่าตายหมดหรือยัง เจอการตอนเข้าเฉยๆ ตอนอยู่ไม่เห็นเลยนะ วิ่งโอ้โหแค่วิ่งผ่านก็โดนไป 1,200เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะผมได้อะไรบ้างถ้าได้ลิงรูนี่มีเฮเลยนะคุ้มเสียมากเลยนะบอกเลย โบไปดิโบไปดิ โบไปดิ โบไปดิ โบไม่โดนเขินว่ะ <laughs> พอแล้วเราไม่ยุ่งกับนายเราตัดใจแล้วเราปรงแล้ว เราให้คนที่เขาเก่งกว่ามาคิวนายแล้วกันนะคุณดาบดำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค หมักฝรั่งผมหมดแล้ว เดี๋ยวมาส่องนะครับผมได้อะไรบ้าง อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเคลียร์มอนแป๊บนึงนะ โอเคครับแป๊บนึงแป๊บนึง ได้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ได้มา3อย่างเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคมาส่องกันครับผม ปึ๊บ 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 ทาราโอ้โห เหมือนแต่งงาน <laughs> โอ้ยสี่รูอ่ะได้อยู่อะเนี่ยฮะเครื่องประดับเนี่ยไวโอลินอ่ะอ๋อ สี่รูอ่ะไม่รู้ยังไงบ้าง ผมว่าอันนี้ดีสุดแล้วมั้งแค่ดูมาเนี่ย <laughs> แต่แหวนนี่แบบอันนี้ไม่ใช่ดอกอันนี้ของผมนะดอกมาเซียนี้นะที่ลงมาครึ่งชั่วโมงนะที่ผม กดกลับมา อันนี้ดีสุดแล้วแหละเครื่องดนตรีถูกใช้เล่นเสียงต่ำได้รับ SP3 มันก็จะศัตรูได้ เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสไล่โอ้มีกวาดไล่เฮเว่นไรเลเวล3นะ skill ของวิสาดอ่ะ เมื่อโจมตีมีโอกาสจุดสถานะ confuse อ๋อสับสนระยะ5ช่องโอ้ก็เยี่ยมแล้วเนี่ย ได้อยู่นะเวล50อาชีพเดี๋ยว Minstrel เดี๋ยวก่อน มีแล้วเหรออาชีพนี้เดี๋ยวก่อน <laughs> โอเค ก็ถ้าเกิดสำหรับใครจะมาก็ต้องทำ quest นะผมเดี๋ยวผมแปะ quest ไว้ใต้ลิงก์ดีกว่า ใครจะมาก็มาได้ครับผม โอเค ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่มารับชมนะผมขอบคุณที่มาติดตามฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณคนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะครับผมโอเคสวัสดีครับ คุ้มไหมเนี่ย